โอ้ยีราฟเพื่อนๆอ้าวน่ารักค่ะ สวัสดีเพื่อนๆหน่อยค่ะ วันนี้เรามาที่ ห้าง เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะเพื่อนๆ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อใช้เลือดเหรอคะ ส้ม อุ้ย อุ้ย ทำไมมันดูดขึ้นได้อ่ะ เอาไปทีละอันค่ะทีละอันค่ะ เฮ้
มันมาสองอัน
ย นี่เป็นแม่เหล็กแน่เลย
เฮ้ยมันไม่ออก
คุณพ่อขอทำได้ไหมคะ
มีอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ย นี่คุณพ่อจะทำนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
มันออกมาไม่ได้อ้าอันนี้ออกได้
นี่นี่นี่โอ้ย
อันนี้ออกได้พ่อดู
ไหนฮะเฮ้ยได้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 แล้วโอ้ย เก่งอ่ะ เฮ้ย โอ
ไม่ได้
้ เป็นแม่เหล็กแน่ๆเลยค่ะ อันนี้เล่นยังไงคะ อ๋ออันนี้เป็นเป็นหยักอันนี้เป็นโค้งอันนี้เป็น เป็นรูปตัวยู เป็นจระเข้น้อย เฮ้ย ลิงโหนอะไรอ่ะ อ้าวโอ้ยลิงจับอะไรอ่ะ
เอ่อ แตงโม เออแตงโม
แตงโมอ่าถูกต้องติ๊งดิง ต่อไปเป็น
แอปเปิ้ล
อันนั้นกีวีหรือเปล่า
กีวีมาเจอสมบัติ
กีวีอยู่ไหนคะ K I V I กีวี อันไหนแอปเปิลคะ
เออ
นี่แอปเปิล
อ่า นี่ นี่ดู
โอ้ ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ ส่วนสูงโอ้เกือบร้อยสิบ อันนี้เหมือนกับอันเดิมเลยลูก
ไม่ชอบวงกลมมากที่สุดเลย
มันเร็วกว่านะคะ
ใช่แต่ตรงนี้มันฝืดอ่ะ อันนี้แน่นอน
อันนี้อะไรอะครับ
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
อุ้ยอันนี้รูปอะไรอะคะนาราคะ เนี่ย ตัวอะไรอ่ะ ดูค่ะ อ้าวเขาอันนี้เขาเอาถุงมือมาทำ วันนี้เราก็มาเดินเล่นห้างเซ็นทรัลพลาซ่านะคะ โอ้มีของเล่นมากมายเลยอ่ะ
อะไรอยากเล่น เล่นอยากเล่นเครื่อง
เนาะ ไปเล่นเครื่องเล่นเหรอ เดี๋ยวเราไปหากัจจังไม่ทันนะคะ
พ่อขอไปเล่นก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้จะเล่นอะไรเหรอคะ เขาเปิดแล้วเหรอคะ
เปิดแล้ว
นู่นเครื่องเล่นอยู่นู่นเหรอคะ
พ่อไปเล่น
ค่อยไปเล่นพร้อมกัจจังดีกว่าไปรับกัจจังมาเล่นค่ะ
เหรอแม่
ใช่ค่ะ
ไปรับกัจจังก่อน
ไปรับกัจจังดีกว่าใช่ไหมคะ
บาบาบา บา บา
อ่าบอกลาเพื่อนๆหน่อย
เดี๋ยวไปเจอ เดี๋ยวไปเจอคลิปตอนที่อยู่ที่โรงหนังกันนะคะ
ค่ะ อย่าลืมกดอะไรคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะไปเจอกันตอนที่อยู่โรงหนังกันเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ